ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ วันนี้วิโก้นะมาดู ความเป็นไปนะครับ ในสวนนะครับสวนรถไฟนะครับอ่านี่ป้ายงดใช้บริการนะครับนะ อ่ายิมนะฟิตเนสนะฮะ ในสวนนะฮะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ปิดยิมครับ วิโก้ว่าจะมาเล่นบาร์บาร์โหนซะหน่อย ว่าจะเล่น บาร์เบลซะหน่อยอดเลย ครับที่ไหนปิดกันบ้างครับนะ แต่เดินวิ่งนี่ไม่ปิดนะครับ มาออกกำลังกายได้นะครับ นะ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เดินอยู่ใต้อุโมงค์ต้นไม้นะครับเนี่ย นะสวยงามครับใต้อุโมงค์ต้นไม้ภายในสวนนะฮะ รถไฟ นะครับ เขตจตุจักรครับหน้าหมอชิดนะฮะใครไม่รู้จักก็เข้าไปดูใน Google Map ได้นะครับ ว่าสวนรถไฟอยู่ตรงไหนนะครับนะ นี่ฮะครอบครัวก็มา พักผ่อนครับ Family นะครับ Today Family Day นะครับวันครอบครัวนะครับ นะ อ่าข้างหน้าสวนก็จะมีร้าน ขายอุปกรณ์กีฬานะครับ ชุดกีฬานะครับ ร้านวิโก้นะครับ อยู่หน้าสวนเลยนะครับ มีนกมีกระรอกนะครับ มีหนูนะครับนะ มีงูนะฮะเย็นๆมีงูมีนะตัวเงินตัวทองนะครับ ให้ดูให้ชมนะครับ มีสวนผีเสื้อนะฮะ มีสนามฟุตซอลนะฮะสนาม เทนนิสนะฮะตอนนี้ปิดนะครับ ปิด นะฮะแต่ เดินวิ่งนี่ไม่ปิดนะครับ มาพักผ่อนมาปูเสื่อนอนได้นะครับ นอนเวน มาปูเสื่อนอนเว้นได้นะครับโดดตรงไปนี่ก็จะเป็นสวนสวนผัก นะนานะครับ นา นาบัวนะนาข้าวในสวนนะครับ ระยะทางถนนเลนเลนกลางนี่ก็อยู่ที่แปดร้อยกว่าเมตรนะครับแปดร้อย แปดร้อยเก้าร้อยเมตรนะครับ เกือบหนึ่งกิโลนะครับนะ เออ รอบสวนก็ สองจุดเจ็ด นะครับ กิโลเมตรนะครับ นะเลนวิ่งนะครับ เลนปั่นก็สามกิโลเมตรนะครับ เลนปั่นจักรยานแยกจากเลนวิ่งนะครับ เมื่อก่อนก็อยู่ด้วยกันตอนนี้แยกออกจากกันนะครับ ก็มีเชื่อมกันอยู่หลายจุดนะครับ เนี่ยดอกซากุระกำลังบานครับซากุระ นะดอกนุ่น กำลังบานเลยครับ นะสวยนะครับนะร่มรื่นนะครับ น่ามาเที่ยวชมนะครับ พี่น้อง ฮะช่วงนี้เที่ยงก็ นักวิ่งก็กลับบ้านนอนกันหมดแล้วครับตั้งแต่ตีสามตีสี่มากัน วิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ ต้นไม้ก็จะมีกระรอกนะครับกระรอกอาศัยอยู่เยอะแยะเลย นะ โอเคนะครับ พบกันคลิปหน้าครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับที่แน่ๆกด Subscribe นะครับให้กับปีโก้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ